โดยส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าพูดว่าช่วยส่งข้อมูลมาหน่อย ลูกค้าได้ข้อมูลแล้วส่วนใหญ่เงียบครับ แล้วคุณจะปิดการขายยังไงครับ อย่างแรกให้คุณเห็นด้วยนะครับว่ายินดีครับ ยินดีที่จะส่งครับ แต่ผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงได้ไหมครับคุณลูกค้าครับ ถ้าเกิดผมส่ง testimonial ส่ง case study ส่งรีวิวข้อมูลลูกค้าทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณลูกค้าพร้อมที่จะตัดสินใจซื้อวันนี้เลยไหมครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าเออเออส่งมาแล้วเดี๋ยวขอดูอีกทีนะ เออส่งมาแล้วเดี๋ยวต้องขอเข้าประชุมก่อนนะ ปัญหาคือ budget ใช่ไหมครับ ปัญหาคือเรื่องตัวเงินใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราอย่าเพิ่งมาคุยเรื่องตัวข้อมูลดีไหมฮะ เรามาคุยเรื่องตัวเงินก่อนดีไหมครับ โดยส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเงินครับ เผลอๆเนี่ยถ้าเกิดคุณดีลเรื่องเงินจบเนี่ยข้อมูลก็ไม่จำเป็นต้องส่งไปแล้วครับ ฉะนั้นอย่างแรกคือตัวเงินครับดีลเรื่องเงินให้จบครับ นี่คือเคล็ดลับการจัดการครับ เวลาลูกค้าพูดว่าช่วยส่งข้อมูลมาให้ดูหน่อย หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้านการขายและการพัฒนาตัวเองนะครับ สามารถกดติดตามนะครับได้ที่เพจ YouTube TikTok ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และจะมีความรู้ดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณทุกวันเลยนะครับ และหากคุณสนใจที่จะดูความรู้เพิ่มเติมได้จากหนังสือนะฮะ ผมเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นนะครับ ขายสินค้าราคาสูงให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำครับ หาซื้อหนังสือเล่มนี้ได้แล้วนะครับ ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ และซื้อตามช่องทางออนไลน์ครับ